น้องเชนร้อนไหมครับ
เมื่อ
นั่งสบายไหม
เธอว่า
อยู่ตรงนี้เห็นชัดไหมครับ
ชัด
โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูอควาเรียมกันนะครับ
ชัด ชัด
ลมแรงใช้ได้เลยนะ Xpark วันเสาร์คนเยอะมาก ว้าว
จิมเวอยู่ในน้ำได้ จิมเวว่ายน้ำได้ด้วย
เหมือนสีขนาดนะครับ
ซิมซิมคนนี้
ก็ปลาตัวนี้ใช่ไหม ปลาสีบลู
ป้ามันทำอะไรกันอยู่
ปลาสีบลูใช่ไหม
ป้ามันทำอะไร
ปลาเขาว่ายน้ำหาของกิน มันใช่ปลากระพงเหรอครับ
จ้า
ตัวไหนปลากระพง
ตัวเยอะมากปลากระพง
ไหนปลากระพงตัวใหญ่ๆนะ
ตัวนั้นตัวนี้ตัวนั้นตัวนี้ตัวนั้นตัวนี้
เขากินทรายดูนะ ดูนะดูนะ เห็นปะเขากินทรายแล้วพ่นออกมาเห็นปะ
ทำไมต้องกินทรายทำไมปลาต้องกินทราย
เพราะว่าเวลา เขาจะหาอาหารกินอาหารมาอยู่ตามทรายพวกเนี้ยเวลาเขากินกิ๊บกิ๊บเข้าไปใช่ไหมครับเขาก็ค่อยๆกรองอาหารออกมาใช่ไหม
กองแบบนั้น
ตุ๊ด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 ใส่ปาก ทรายที่กินไม่ได้ก็จะออกมาทางแก้ม เห็นไหม ดูปากเขานะเห็นดูปากเขานะ เห็นปากเขาไหม เนี่ย เห็นพี่ปลากระเบนไหม
รองเท้า
เอ้า <laughs> กินว่ายน้ำเร็วอย่างนี้มั้ยนะ
วันน้ำบูดปากกามากเลย
หรอ แล้วปลาเขาต้องทำ ready go ไหม ready go
ปลาว่าต้องทำ
น้องเชนต้องทำไหม
ต้อง
อ๋อเพราะเชนไม่ใช่ปลา
ปลาว่าต้อง
ว้าว แมวน้ำ มีหนวดด้วยวิโรดีว่าไงท้อง
กินมือมามา
ใน ว้าย
เอาไปส่ง กินมือมามาด้วย
ในซีเชนเล่นเป็นหรือยังเนี่ย ว้า งับงับ งำงำซีเชนลงไปให้พี่เขาครับ แล้วก็จับสตาร์มาหนึ่งอันนะเอาฝากรถปลาไว้ก่อน
Which animal do you want?
อ๋อเพนกวิน for sure
Also take the blue one.
<laughs> พี่เชน
Take the blue one.
blue one นี่ตัวเล็ก
And check any problem or not.
โอเค เดี๋ยวเราไปดู outlet กันต่อ
เห็นของเล่นมา
ของเล่นไหมไม่แน่ใจหรอกแต่มีของที่อามาชอบแน่นอน แต่อามาไม่ได้มาเนาะสงสารมามา
สงสารมันนะ
ใช่มามาไม่ได้มาใช่ไหมสงสารมามาไหม เชิญพาอามาเที่ยว outlet หน่อยสิ มีกุชชี่ของมามาด้วยดูสิ กุชชี่ C-Chain ได้รองเท้าไหม
เล่นมีรองเท้าสอง
เออเอาอีกไหม
มา
ไม่เอาเหรอ
เล่นมีรองเท้าเยอะละไม่ต้องเอาอีกเดี๋ยวมันจะเก๋
โอเคน่ารักจัง
ไม่ใช่
ไม่รู้จะซื้ออะไรเนาะหมามาไม่มาเนี่ย เรากลับกันดีกว่า C-Chain นั่งรถไฟหรือนั่งรถยนต์
นั่งรถไฟ
รถไฟเหรอเอาจริงเปล่า
จริง
โอเค
ตัวแสบ
โด เราไม่ง่วงแล้วเหรอครับ กลัวมันหมดเหรอครับไม่ยอมกิน กินไหมกับมี่
รอก่อน
รอ
รถไฟถึงก่อน ข้อกิน
งั้นฝากปลาไว้ไหมล่ะฝากไว้ในถุงก่อน
แม่
ไม่หล่นไม่เปื้อนเลย
ถือน้ำมือที่
หลับสบายไหมครับ หลับสบายไหม หิวข้าวยังครับ กินข้าวกัน ในที่สุด
วันนี้ต้องได้กินแล้วล่ะ
ลูกฉันต้องได้กินชาบู
เปล่าลูกอาจจะไม่ได้อยาก แม่มันนี่แหละ
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์มาม่านะครับเป็นไงบ้างหลังจากกินหมาล่าฮอตพอตที่เราคอยกันแล้ว เป็นไงบ้าง
ร้านเมื่อวานดีกว่า เยอะเลยอ่ะ ไม่น่ามาจองนะ
จริงเห็นด้วย คือเนื้อสู้ร้านเมื่อวานไม่ได้เลย ไม่ได้เลย สภาพที่ตักไอติมเนี้ยเหมือนร้านเนื้อเกาหลีในประเทศไทยอ่ะ บุฟเฟ่ต์เนื้อเกาหลีเหมือนกันเลย
นะ
ก็ได้แล้ว หมดหรือยัง ได้สุดท้ายพอดีเลย
ของใครครับ
อันนี้ไปใส่ไปเนี่ย มา ซองกัมมี่โลกเนี่ย
เปิดซองให้หน่อย
เยอะมาก
ว้าวมาได้แล้ว
ได้
ได้ตัวอะไรมา ดูสิ
ไหนเชนเรานั่งเชนนี่
เจ้าเหมียว
เป็นไงบ้างตอนนี้นะ
เหรียญสุดท้ายของป๊าป๊านะ
เมื่อกี้เราพยายามขี้แล้วมันทิ่มเข้าไปในรูเนี่ย คือ plan เราวันนี้นะ เราจะเขย่าเขย่าเขย่าวันนี้ไว้เขย่าเขย่าเขย่าให้มันหลบมา เชนขอเหรียญหน่อยมาหยอดเหรียญให้หน่อย
ไม่ <laughs> จำไม่ได้ก็ตรงลูกไม่หยอดไม่หยอด
เออเอามาร้อนเหรียญ
ดูพี่แกะสิ
ที่แกะมันโดนเสียบอยู่ในไม้อะ
อามาแกะเข้าไปให้
มันไม่ออกมาเนี่ย หยอดให้ป้าหน่อยอันนึง
ปิดไว้
หนึ่งเหรียญ
ไม่เห็นขยับเลย
เออไม่ใช่เหรอ ไม่ออกมา เออได้แล้วนี่
เอามาช่วย <laughs> ต้องใช้ความรุนแรง
ไหนละ ไหนนี่ของเรา
ของหม่ามา นี่ของหม่ามา
นี่เอาปลาได้หนึ่งอัน
มาม่าเล่นขอแฮมเบอร์เกอร์
หม่ามา
เอามา
หน่อยเล่นขอแฮมเบอร์เกอร์หน่อย
ได้ครับ
ต่อแถวซื้ออะไรอยู่ครับ
ชานมไข่มุกเดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึง มาตั้งหลายวันยังไม่ได้กินเลย Yes CMC CMC CMC
เป็นไงบ้างหรอ
อร่อยอยู่นะ ไข่มุกร้อนๆเลย
บ้างครับ
ยินบาบา
บ๊ายบายสนุกไหมวันนี้ ซีเชนสนุกไหมครับ
สนุกบาบา
สนุกแล้วครับ
บาบาบา
บ๊ายบายแล้วนะ